เรื่องย่อละครเรื่องเพลงลำคำเขื่อนแก้ว EP.6 ออกอากาศวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 เวลา 11 นาฬิกาทางช่องเวิร์คพอยท์ 23 ถ้าหากเพลงของบ้านเพลินเพลงจะโดนลอกขนาดนี้ สิ่งเดียวที่วันพุธที่รับบทโดยซี ศิวัฒน์คิด ก็คือจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขียว รับบทโดยมะนาว ศรศิลป์คนเดียวเท่านั้น แต่เรื่องราวที่แท้จริงกลับมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่มากกว่านั้น งานนี้เล่นเอาวันพุธเลือดขึ้นหน้า บุกไปถึงถิ่นของเสี่ยดำ รับบทโดยหม่ำ เพ็ชรทาย เพื่อถามหาความจริงกับเขียว แต่สิ่งที่เขียวพูดกลับทำให้วันพุธยิ่งโกรธหนักเข้าไปอีก สุดท้ายแล้วเขียวก็ต้องมาขอโทษทุกคนที่บ้านเพลินเพลง พร้อมกับเสนอเงินตัวเองเป็นค่าลิขสิทธิ์เพลงให้กับบ้านเพลินเพลง เป็นจำนวนเงิน 500,000 บาท แต่เงิน 500,000 จะช่วยเยียวยาความรู้สึกที่เสียไปของวันพุธได้หรือไม่ ต้องมาติดตามกันต่อได้ใน เพลงลำคำเขื่อนแก้ว ออกอากาศในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ เวลา 11 นาฬิกาทางช่องเวิร์คพอยท์ 23 และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง TrueVisions NOW ในเวลา 12 นาฬิกา